อ่าสมใจวุ้นทรงเครื่องชาววังค่ะ
สมใจวุ้นเครื่องชาววังนะครับอืม
ค่ะ อันนี้ต้นตำรับค่ะนิ่มมากไง
เออ
แบบละลายในปากนะคะ
ครับครับครับอ๋อทานเข้าไปละลายในปากเลยนะ
จ้า ละลายในปากค่ะ นี่ไว้เตือนกันนิดนึงนะมัวแต่พูดพูดพูดมันสองร้อยกว่าหน้าแล้วนะ
สองร้อยกว่าหน้าเลยเหรอ
จะมากกว่านั้นค่ะประมาณค่ะ
โอ้โห เบอร์อะไรนะครับ
อ่าศูนย์เก้าสองหกห้าหกสองหนึ่งหกเก้าโทรมาปรึกษาก่อนได้
ครับ
ถ้าคุณยังไม่เคยสั่งเยอะเดี๋ยวแม่ไปช่วยขายนะคะไปในชุดไทยแบบนี้นะคะอันนี้อร่อยมากยังไม่มีรายการไหนได้ไป
ครับ ครับ ครับผม อ๋อ โอ้ อร่อยมาก
มันจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ครับ
แบบสูตรละลายในปาก ถ้าละลายในใจต้องคุยกับแม่ค้า
โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่แฟลตทหารเรือสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกนะครับ
ได้นะคะเรามีแจกให้กินค่ะ ลูกค้ากินก่อนได้จ้า
มีกินก่อนได้ด้วยนะ
มาเองค่ะ เลือกไปกินไปได้นะคะนี่แจกให้กินนะคะ
เป็นร้านขนมนะครับ
กินได้ค่ะลูก
เลือกกันก่อนดูกันก่อนเลือกกันก่อนดูกันก่อนได้ครับ
เลือกไปกินไปได้
รับผลิตรับสอนรับจำหน่ายผลิตก่อน
กล่องละหกสิบบาทครับกล่องงานไทยแบรนด์ไทยภาษาไทยตามไทยไทย
นี่ก็เป็นเบอร์นะ
กว่าเยอะครับดูกันก่อนได้สิบชิ้นสิบชิ้นครับยี่สิบบาท งานคนไทยแบรนด์ไทยนะครับกล่องละหกสิบบาทครับ
เรามีแจกให้กินนะคะ
แบรนด์เดียวกับทางยานะครับดูก่อนได้ครับวันนี้มาจำหน่ายราคาพิเศษนะครับกล่องละหกสิบบาท
มีแจกให้กินนะคะ กินก่อนได้เลยนะคะ เลือกไปกินไปได้จ้ะเลือกไปกินไปได้ค่ะ
อืม สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดี
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ
อ่า สมใจวุ้นทรงเครื่องชาววังค่ะ
สมใจวุ้นเครื่องชาววังนะครับอืม
ค่ะ อันนี้ต้นตำรับค่ะ หลักๆ แล้วแม่ทำส่งนะคะ หลักๆแล้วทำส่งค่ะสนใจเราไปขายก็คือเดี๋ยวมี
ทำส่ง ครับผม
add ลง add ไลน์ได้จ้ะ
อ๋อ มีเบอร์ไหมฮะ
กินได้ค่ะ มีค่ะ
เบอร์อะไรนะครับ
อ่าศูนย์เก้าสองหกห้าหกสองหนึ่งหกเก้าค่ะ
ครับ สองหนึ่งเก้ารับ
เป็นเบอร์เป็นเบอร์ไลน์ได้เลยค่ะ
อ๋อเบอร์อะไรได้เลยรับรับสอน
จ้า รับสอนด้วยค่ะ แต่ก่อนแม่ไม่รับสอนแล้วคราวนี้ลูกค้าที่ไปรับที่ร้านก็คือมาครูพักรักจำแล้วเอาไปสอน คราวนี้แม่ก็เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตัวแม่สอนเองเลยดีกว่า
ครับครับครับ
นะสูตรมันจะได้ไม่เพี้ยนมากจ้า
ครับครับโอ้สูตรจะได้ไม่เพี้ยนนะ
จ้าสูตรมันจะได้ไม่เพี้ยนมากส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าเรานี่แหละที่ไปรับแล้วก็มีเลียนแบบ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ตัวแม่ออกเองค่ะ ตัวแม่ออกเอง
อืมแล้วที่ที่ร้านนี่มีของกี่อย่างครับ
มีสองร้อยกว่าหน้าแล้วนะ
สองร้อยกว่าหน้าเลยเหรอ
จริงๆมันจะมากกว่านั้นค่ะประมาณสองร้อยกว่าหน้า
โอ้โห
ตอนนี้หน้าวุ้นแม่ไม่คิดแล้วค่ะ แม่คิดหน้าตัวเองค่ะ เปลี่ยนหน้าตัวเองค่ะค่ะ ค่ะ ชุดไทยจัดเต็มค่ะชดงชดา นี่จริงๆแล้ววันนี้จะใส่ชดานะคะ
ครับครับครับ
ไม่ทันค่ะมันร้อน
อืม
คือ ถ้าลูกค้าจะลงตามนัดก็ได้ นัดก็ได้
ครับครับ
ในห้างก็ได้
ครับ
แต่ในห้างก็ราคาห้างมันจะสูงหน่อยแต่ว่าตามนัดก็
ครับ
ร้อนหน่อย
อืม
แต่ก็โอเค
ครับ
ร้อนหน่อย แต่ก็เอ่อ
ครับ
ค่าที่มันถูกหน่อย
ครับผม
ลูกค้าก็จะได้กำไรเยอะ
ครับ
ส่งถาดละร้อยเก้าสิบขายถาดหนึ่งได้สามร้อยหกสิบบาทจ้ะ
โอ้
กำไรพอควรแต่
อันนี้มาขายชิ้นชิ้นละเท่าไหร่เนี่ย
มันตกหกบาทหกบาทอ่ายี่สิบห้าสตางค์
หกบาทยี่สิบห้าตังค์โอ้โห
ค่ะหกบาทยี่สิบห้าถ้าลูกค้าไปขายก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าส่งก็ประมาณสามบาทกว่า
ส่งประมาณสามบาทกว่า
จ้ะส่งสามบาทกว่า
ครับ
อันนี้นะต้นตำรับสั่งแม่ได้หรือโทรมาปรึกษาก่อนได้ถ้าคุณยังไม่เคยสั่งเยอะเดี๋ยวแม่ไปช่วยขายนะคะไปในชุดไทยแบบนี้แหละค่ะ
ครับ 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 ครับผม อ๋อชุดไทยแบบนี้นะ
จัดเต็ม
ครับ
ไปในชุดไทยจัดเปียกปูนแบบละลายในปากเนี่ยแม่
เลือกกันก่อนดูกันก่อน
อืมเนี่ยเนี่ย
มา
ได้นะ
นะฮะ
แม่มานะคะถึงมี
ครับเหลือเท่านี้แล้วนะครับงานคนไทย
ครับ
อันนี้อร่อยมาก
แบรนด์ไทยภาษาไทยทำใน
อร่อยมาก
ยังได้หนีรายการไหนได้ไปมันจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ไทยใช้ดีกว่านะครับ เลือกกันก่อนดูกันก่อนได้ครับ
ครับ
แบบสูตรละลายในปากถ้าละลายในใจต้องคุยกับแม่ค้า
<chuckles> โอเค ครับ <chuckles>
อันอันนี้เป็นสโลแกนค่ะสโลแกน
อ๋อ <chuckles> สโลแกนร้านนะครับ
สโลแกนร้านค่ะ
<chuckles>
แต่แล้วจะแซวลูกค้าเล่นจะว่าลูกค้าผู้ชายจริงมันละลายในปาก
ดีครับดีครับสโลแกน ครับ ตอนนี้ยังยังไม่ได้เอาไปขายนะครับ
มันมันมันจะเหนียวหนึบอันนี้ยังยังส่งไม่ได้เพราะว่าถ้าส่งแล้วลูกค้าต้องฝึกนะคะต้องฝึกในการเนี่ยนะคะนิดนึงเนี่ย
ครับ เพราะว่า อ๋อ
มันจะนิ่มมากไง
เออ
แบบละลายในปากนะคะ
ครับครับครับอ๋อทานเข้าไปละลายในปากเลยนะ
จ้า ละลายในปากค่ะ
กล่องละหกสิบบาทแบรนด์คนไทย
ครับ
อันนี้ไม่ใช้แป้งอย่างแพงมากไม่ใช่แป้งมันนะคะ
ใช้ดีกว่านะครับ เลือกกันก่อนดูแพ็คละยี่สิบบาทครับ
ครับ
เลิศ
สวยๆเลยครับ
แต่วันนี้สีดำนะได้ชาโคค่ะ
อ๋อ นี่แป้งจาแป้ง charcoal นะ
เขาเปลือกเขาเปลือกมะพร้าวไม่ทันค่ะเพราะว่า
ครับ
แม่นึกว่ากระเบื้องหน้าบ้านมันไม่แตกมันแตกเว้ย
<chuckles>
เนี่ยเห็นไหมกระเบื้องหน้าบ้านมันแตกอันนี้หนึ่งค่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าลูกค้าจะติดค่ะลูกค้าจะติดเปียกปูนนี้มาก
ครับ
เพราะมันเหนียวมันเหนียวนุ่ม
หนึบหนึบเลยนะ
อันนี้เป็นชาโค
อ๋อ แป้ง charcoal นะ
ก็ถ้าลูกค้าจะรับไปขายหรือคนไหนที่ไม่มีรายได้ก็สั่งได้เลย
สวยเลยครับตรงนี้เลยครับงานสวยๆลายสวยๆ
ครับครับ
สั่งกับแม่ได้เลย
แบรนด์สวยๆ
ครับ
อันนี้คือเป็นรายได้
จะไซส์หนาไซส์บางไซส์กลางไซส์เด็กไซส์เล็กมี
อย่างดีเลย
อืม
หมดนะครับเลือกกันก่อน
แม่ทำมาตั้งแต่ปีสี่หนึ่งเนาะ
ดูกันก่อนได้นะครับแวะ
ครับครับ
ผลิตมาตั้งแต่ปีสี่หนึ่งช่วงชุมชนประกาศเงินบาทลอยตัวเนาะ
กันก่อนครับงานสวยๆเลือกกันก่อนดู
ครับครับ
แล้วก็แม่ก็
กันก่อนครับแบรนด์ไทยภาษาไทยทำใน
ขายเสื้อผ้าบูติกอยู่แล้วก็ลง
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ไทยนะครับเลือกกันก่อนได้นะครับงานสวยๆลายสวย
สิบ เกือบยี่สิบปีแล้ว
สิบ เกือบยี่สิบปีแล้วเนาะ
ๆเลือกกันก่อนครับดูกันก่อนครับแบรนด์คน
โอ้นานแล้วครับ
จ้ะ
ไทยครับแพ็คละยี่สิบบาท
มัน
ทุกสีทุกไซส์ทุกลายครับยี่สิบบาทงานสวยๆครับแบรนด์
พวกหน้าวุ้นทุกหน้านี่แม่คิดค้นเองหมดเลย
ครับผม
ไทยแบรนด์ไทยภาษาไทย
คิดค้นเองหมด ก็
ทำในไทยใช้ดีกว่านะครับแพ็คละยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
ขายดีจนหน้าเลียนแบบว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เอาสรุปง่ายๆขายดีจนหน้าเลียนแบบแต่เราก็ภูมิใจนะที่มีคนเลียนแบบนะคะ
ครับครับ ครับครับ
เพราะว่าถ้าคุณไม่ไม่ดีจริงขายไม่ดีจริงจะไม่มีใครเลียนแบบถูกไหม
อ๋อ
จริงอันอันนี้แม่แม่พูดจริงแล้วส่วนมากที่เลียนแบบนี้จะเป็นลูกค้าเราทั้งนั้นน่ะ
อันนี้เป็นต้นต้นแบบเลยเนาะ พอเป็นลูกค้าเราทั้งนั้นเลย
อ่าแต่แม่ก็ภูมิใจมีคนเลียนแบบอย่างที่บอกนั่นแหละ
ครับครับ <chuckles>
ถ้าถ้ามันของไม่ดีเขาจะไม่เลียนแบบหรอกเขาขายได้ลูกค้าเขาอยู่ได้เขารู้ว่าเออ
ครับครับ แสดงว่าของเราดีจริง
จ้า บางคนขายไปคอหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เลือกกันก่อนดูกันสวัสดีครับคนละครึ่ง
ครับ
ทองค่ะ
เราไปแล้วก็แพ็คละยี่สิบบาทหมดเลยครับ
ครับ
ใส่ทองเส้นใหญ่
<chuckles>
คนละครึ่ง
ทองเส้นใหญ่นะ
ขึ้น
นะครับเชิญทางนี้เลยนะครับคนละครึ่งนะครับยินดีต้อนรับนะครับคนละครึ่ง
ดูดูจากแม่นี่ก็รู้แล้วครับทองเต็มคอเลยนะ
เข้ามาทางนี้เลยนะครับงานคนไทยแบรนด์
<chuckles>
แม่แม่พยายามจะไม่ให้มันโดนอะ
ไทยภาษาไทยนะครับ กล่องละหกสิบ
อ๋อ
อะไรอยู่นะคะ
บาทมาตรฐาน
ไม่กลัวมัน
ครับ
ดีกว่าเยอะ
ดำ
ครับครับ <chuckles>
นะครับ
เข้ามาร้านนี้เหมือนเข้าสวนผลไม้ในปากไม่คิดตังค์ในกล่องคิดตังค์จ้า
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ
จ้า ได้
นี่นะอร่อยหรือเปล่านะ
นี่ไว้เตือนกันนิดนึงนะมัวแต่พูดพูดพูด
อืม วุ้นวุ้นอร่อยมากครับ
อร่อย แต่ละรสไม่เหมือนกันนะคะ มันอร่อยไปตามหน้า
ครับ อืม จะได้ครับ คือจะไม่หวานมากนะครับ
ใช่ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากนะครับ
ครับงานไทยแบรนด์ไทยดูก่อนได้นะ
อืมกินกินง่ายครับ
กินกินแต่ว่าไม่มีสารกันบูดนะคะของแม่ไม่มีสารกันบูด
ครับดูกันก่อนได้กล่องละหกสิบบาทนะครับเหลือเท่านี้แล้วนะครับ
ครับครับอ๋อไม่ไม่ไม่ใส่
นะคะ
กล่องละหก
สารไม่ใส่อะไร
ไม่ไม่ใส่เด็กๆแบบบอกก็ทานได้เลยอย่างพวกไข่อะไรพวกนี้เด็ก
สิบบาทครับแพ็คละยี่สิบบาทครับงานสวยๆงานสวยๆลาย
ๆก็ทานได้
ครับครับ
ถ้าเขาเคี้ยวได้ก็ทานได้เลย
สวยๆแบรนด์สวยๆแวะเข้ามาก่อนแล้วก็มาดู
เพราะ
อืม
กันก่อนได้ครับ
แม่จะใส่เข้มข้นมากเลย
ตรงนี้เลยกล่องละหก
ครับผม
อ่าสีสีอย่างนั้นก็จะเป็นน้ำผลไม้อย่างดีนะคะถูกๆแม่ไม่ทำนะคะ
สิบบาทครับงานไทยแบรนด์ไทยภาษาไทยทำในไทย งานถูกแพ็คละยี่สิบบาทครับปลอดภัย
อ๋อ
อะไรที่มันแพงๆใส่เข้าไปเลยลูกขายไม่ได้ช่างมัน
สูงนะ หนาสามชั้นห้าสิบชิ้นครับ
ครับครับโอเคนะ
หกสิบบาทครับคนละครึ่ง
เหมือนกัดฟันแต่
เรียกว่า
ยินดีต้อนรับเลยนะครับมาทางนี้
แต่ก็ขายได้นะคะไม่เหลือจ้ะ
ครับไม่เหลือนะ
เลย คนละครึ่งเรา
จริง
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ใช้ได้หมดนะครับเข้ามาดูเข้ามาเลือกเข้ามาชม
อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ
โอ้ช็อกโกแลต
ก่อนครับ
สังขยาใบเตยกะทิสดค่ะ
อ๋อใบเตย กะทิสด
อันนี้จะเป็นมันม่วงนะ
อันนี้มันม่วง
มันม่วงแท้นะคะ
ครับ
งานคนไทยแบรนด์ไทยภาษา
ต้องมืดมาเลยค่ะ
อ๋ออันนี้นะฮะ
ไทยทำในไทยใช้ดีกว่านะครับเลือกกันก่อนได้ครับ
เราพูดเก่ง เยลลี่น้ำผลไม้ค่ะ
งานสวยๆลายสวยๆแบรนด์
ครับ อันนี้ฮะ
สังขยา สังขยาชาเขียว
โอ้ชา
แวะทางนี้ก่อน
เข้มข้นมาก
เขียวนี่
ครับงาน
เลยอันนี้
อันนี้ฮะ
สวยๆลายสวยๆแบรนด์สวยๆงานคนไทยแบรนด์ไทย
สลิมกะทิสด ฝอยทองสดสังขยาจ้ะ
โอ
ภาษาไทยทำในไทยใช้ดี
้ครับผม
อันนี้น้ำผลไม้บลูเบอร์รี่
กว่าเยอะนะครับดูกันก่อนได้ครับ
ผลไม้บลูเบอร์รี่
อันนี้ไข่แล้วก็สังขยา ปกติจะใช้เป็นทองหยอดแต่ว่ามันหวานไปแม่ก็เลยเอาตัวสังขยาลงไปค่ะเหมือนบอก
สวัสดีครับแพ็คละยี่สิบบาทเองนะครับวันนี้มาจำหน่ายราคาพิเศษครับแพ็คละยี่สิบ
อ๋อ
สูตรนะคะเนี่ย
บาท
ครับครับครับ <laughs>
ตัวนี้ซักได้รีดได้นะครับทำความสะอาดใช้งานได้สามเดือนนะครับ
น้ำผลไม้รวมแต่งหน้าด้วยลิ้นจี่ อันนี้
เลือกกันก่อนดูกันก่อนได้ครับงานสวยๆลายสวยๆ
มะพร้าวใบเตยสังขยา สังขยาชาไทย
ชาไทย
แต่แม่จะใส่ให้มันเข้มข้นอันนี้
แวะกันก่อนดูกันก่อน
นี่อะไรฮะ
ไฮไลท์จะหมดละ
ได้นะครับแพ็คละยี่สิบบาทแพ็คละยี่สิบ
โอ้นี่ขายขายดี
อันนี้
บาท
นะบริเวณนี้นะ
ด้านโน้นต่อได้เลย
ครับงานเด็กปลอดภัยสูงมากนะครับ
อ่ากาแฟแล้วก็
เลือกกันก่อนครับ
กาแฟ
อะไรคะ
งานสวยๆลายสวย
กาแฟฟักทองค่ะอันนี้จะเป็นน้ำผลไม้รวมแต่งหน้าด้วยบลูฮาวายค่ะ
ฟักทอง
อันนี้แมงลักน้ำแดงเผือกหอมค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นลอดช่อง
ฟักทอง
อันนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนใบเตยชาไทย
ครับ
ๆแบรนด์ไทยแบรนด์
ค่ะ น้ำ
อืม
ไทยภาษาไทยทำในไทย
ผลไม้ลิ้นจี่
ครับ
อันนี้ส
เราจัด
ใช้ดี
ตรอเบอ
มา
กว่าครับ
รี่ค่ะ
ประมาณเนี้ยเผื่อ
เลือกกันก่อนดูกันก่อน
อืม
เผื่อไว้ก่อน
ได้ครับ งาน
ครับผม
จัดมาตามเศรษฐกิจค่ะ
สวยๆลายสวยๆครับ
ถ้าเศรษฐกิจดีๆก็แม่จะลงประมาณสี่สิบห้าสิบหน้า
ครับครับ
ให้ลูกค้าเขาเลือกไปเลยค่ะ
โอ้โห
เลือกไปกินไปได้จ้ะ
สิบห้าสิบหน้าเลยนะ
กล่องเล็กสี่สิบกล่องใหญ่ห้าสิบค่ะคุณพี่ค่ะ
จ้า
อันนี้ห้าสิบบาทได้แปดชิ้นค่ะ อันนี้สี่สิบบาทได้หกชิ้น
งานไทยแบรนด์ไทยภาษาไทยทำในไทยนะครับดูกันก่อนได้นะครับ
นี่มา เปิดเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เหลือเท่านี้แล้วนะครับกล่องละหกสิบบาทนะ
ขนมนะทำกลางคืน
ครับ
ครับ
เนี่ยประมาณ
แบรนด์คนไทยงานไทยใช้ดีกว่านะครับมีมอกคุ้มครองนะครับ
ทุ่มสองทุ่มสองทุ่มขึ้นไปก็เริ่มทำทำขนมกลางคืน
ดูก่อนได้นะครับ
อืม
ลูกค้าบางคนเขาลงเช้าประมาณ
มาตรฐานสูงกว่านะครับกันไวรัสกันแบคทีเรีย
ตีสี่ตีห้าเขาก็ไปรับขนมแล้วค่ะ
กันพี เอ็ม สองจุดห้าสบาย
ครับครับครับ
ขายได้ขายดีตามตลาดนัดนี่ขายไปเถอะแต่ว่ามันจะร้อนหน่อยแต่มันก็คุ้มนะ
สบายนะครับตัวนี้ดูก่อนได้นะครับ แพ็คละยี่สิบบาทครับกล่องละหกสิบบาท
ครับครับ
นี่แม่ก็ร้อนแบบ
ครับแพ็คละยี่สิบบาท
ใส่ ปกติใส่สบายออกห้างใช่ไหม
กล่องละหกสิบบาทครับแพ็คละยี่สิบ
ครับ
มันก็แต่คราวนี้มัน
บาทครับดูก่อนได้งานสวยๆ
ออกนั้นก็ดำไปครึ่งหนึ่ง
<laughs>
แบรนด์ไทยครับมาตรฐานคนไทยใช้
เที่ยงเขาก็มาแล้ว
เที่ยงถึงประมาณสองสองทุ่มนะ
ดีกว่าเยอะนะครับดูก่อนได้นะครับ
ประมาณนี้แหละประมาณสองสามทุ่ม
แบรนด์คนไทยแบรนด์
ครับ
หรือถ้าของหมดก่อนแล้วก็เก็บก่อน
เดียวกับกัญญานะครับกล่องละหกสิบบาทครับ
ครับ
แต่ว่าแม่ก็
อืม
หนาสามชั้นห้า
มาประมาณนี้แหละ
ครับ
สิบชิ้นครับ
แม่แม่นะมาสายแต่เอ้ยแต่แม่ไม่ได้มาสายนะคะแม่มาสวยค่ะ
มาตรฐานไทยใช้ดีกว่านะครับ
โอเคมาสวยนะ
สวย
<laughs>
สิบบาทครับสวยๆครับผมกันก่อนได้นะครับ
จ้ากินได้นะคะ เรามีแจกก็
งานไทย
อ่า
กินค่ะลูกค้ากิน
แบรนด์ไทยภาษาไทยทำในไทยใช้ดีกว่านะครับกล่องละหกสิบบาทครับ
ชิมได้ด้วยนะครับ
ค่ะคนละครึ่งกล่องที่สองให้สิบบาทเอาไม่ต้องคนละครึ่งเลยแม่ให้ไปเลยมากกว่าครึ่งจ้ะ
แบรนด์คนไทยมาตรฐานไทยใช้ดีกว่านะครับเลือกกันก่อนได้นะครับ งาน
อ่
เอาไหมกล่องที่สองมาไหมนั่น
มากมากมากกว่าครึ่งด้วย
รถเหมือนประชดยังไงก็ไม่รู้นะคะกล่องที่สองสิบบาท
ครับครับ
ค่ะลูกเอาไหม แม่กลัวแม่อีก
<laughs>
ไม่ต้องกลัวค่ะแม่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วค่ะลูก กล่องที่สองสิบบาท หนูเอาเปียกปูนก็ได้นะคะ ค่ะสวยและอร่อยด้วยค่ะมีที่เดียว ที่แม่นี่แหละค่ะสวยและอร่อยด้วยค่ะ
อย่าลืมมา ซื้อกันนะครับที่นี่นะครับ
รับไปขายก็ได้
อ่ารับไปขายก็ได้นะครับผม
ช่วยขาย
ครับอ่าสั่งเยอะเดี๋ยวไปจะขายนะครับขอบคุณนะครับที่ชมคลิปมาจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
บาทครับงานสวยๆครับดูไปก่อนนะครับ